สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านคลิปเราคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า มือที่สามรู้จุดอ่อนของคนรักเก่าของคุณแล้วเขาควบคุมคนรักเก่าของคุณไว้ จุดอ่อนตรงนั้นคืออะไรนะ จุดอ่อนของคนรักเก่าของคุณคืออะไร ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขาเรา 2-3 คนนะคะซัน คนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ มูนราศีมีนราศีกรกฎ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินอควาเรียสราศีกุมธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกฎแซเทิร์นก็เกิดวันเสาร์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา 2-3 คนมี 10 13 8 11 14 21 19 แล้วก็ 20ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรวันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไรมาดูพลังงานกันว่า มือที่สามเนี่ย เขารู้นิสัยใจคอของสามีคนรักเก่าของคุณอย่างไรเขารู้ว่าสามีคนรักเก่าของคุณเป็นคนอย่างไรมาดูซิตัวตนของสามีคนรักเก่าของคุณเป็นคนอย่างไรคะสามเหรียญตัวตนของสามีคนรักเก่าของคุณนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคนอื่นเขาให้ความเคารพยกย่องนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ เป็นคนที่ดูทัศนคติบวกนะคะดูเป็นคนนิสัยดีเป็นคนมีความขยันมีความอดทนเป็นคนที่เหมือนกับเรียกได้ว่าดูมีประสบการณ์นะเป็นคนที่สี่ถ้วยนี่คืออะไรอ่ะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะชอบไปไหนมาไหนทำอะไรที่มันโดดเด่นอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับหัวดื้อด้วยนะคะบางทีก็ดื้อมีความมีอีโก้แต่เป็นคนขี้ใจน้อยเป็นคนที่เหมือนกับเวลาที่อยู่กับคนอื่นๆนะอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนเนี่ยมักที่จะแสดงออกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ที่น่าให้ความเคารพยกย่องนะคะดูน่าเกรงขามแต่เวลาที่อยู่กับคนในครอบครัวภรรยาสามีคนรักเนี่ยเป็นคนขี้ใจน้อยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่หัวดื้อ พอเหมือนกับว่าไม่ได้อะไรดั่งใจแล้วนะคะ ก็จะกระฟัดกระเฟียด เอาแต่ใจตัวเอง หรือไม่ก็เหมือนกับว่าหนีไปพึ่งพาคนอื่น หนีไปหาคนอื่นที่เอาใจตัวเองนะคะ ประมาณนี้คือแบบชอบให้คนเอาใจ ชอบให้คนเหมือนกับปฏิบัติพัดวี นะคะ แต่เวลาทำงานเนี่ยมักที่จะแสดงออกถึงความ น่าเคารพ นะคะ จริงแล้ว คนรักของคุณ สามีของคุณ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีในเรื่องของการที่ ขาดความดูแลเอาใจใส่มีปมในเรื่องของการที่แบบคือต้องได้รับความรักได้รับความอบอุ่นนะคะ อาจจะเป็นลูกคนเล็ก ของครอบครัวหรือว่าเป็นลูกชายคนเดียวลูกสาวคนเดียวของครอบครัว ก็เลยมักที่จะเอาแต่ใจตัวเองทำตามใจตัวเอง เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจก็นักกระฟัดกระเฟียด ใส่คนใกล้ตัว นะคะ ใส่ภรรยาใส่สามีคนรักอะไรเงี้ย ก็ดูแบบ เหมือนเรียกร้องความสนใจอะ แต่ในสายตาคนอื่นมองว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่เก่งนะคะทำงานเก่ง หรือว่าให้คำปรึกษาเก่งก็ได้เนาะมาดูกัน ว่าคนรักของคุณ ต่อหน้าต่อตาของคุณในสายตาของคุณเนี่ย คุณเห็นว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เขาทำตัวยังไงต่อหน้าต่อตาคุณ คนรักเก่าของคุณนะ เขาแสดงออกต่อคุณแบบไหน รักมากนะคะ Ace of Cup 1ถ้วย ต่อหน้าต่อตาคุณนะหรือว่าเวลาอยู่กับคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่าแสดงออกว่ารักคุณดูแลคุณใส่ใจคุณนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยทำเพราะ ต้องการให้คุณ เชื่อใจเขาไว้ใจเขานะคะ ว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่แบบเป็นผู้นำสำหรับคุณนะเป็นคนเก่งสำหรับคุณ แต่ คุณเหมือนรู้เลยพฤติกรรมนะพฤติกรรมของเขาเนี่ยหรือไม่เขาก็เหมือนกับแกล้งทำว่าเขาเก่ง แกล้งทำว่าเขารักคุณแกล้งทำว่าเขาต้องดูแลคุณเหมือนเป็นผู้นำอะแต่จริงๆแล้วคือ เวลาที่เขาเจอปัญหา มีปัญหามีเรื่องราวมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจ เขาไม่เคยเล่าให้คุณฟังเลย เขาเก็บปัญหาเก็บเรื่องราวนะเก็บความเครียดไว้ที่เขาคนเดียว แล้วเขาก็ไปแสดงออกถึง ความอ่อนแอ ความขี้อ้อน กับคนที่แบบ สามารถที่จะดูแลเขาได้ช่วยเหลือเขาได้นะแต่กับคุณคือเขาพยายามจะแสดงออกเหมือน ความเก่งนะความเป็นผู้นำความมีอีโก้ความ ยึดมั่นถือมั่น อะแล้วก็ความที่แบบคือเข้มแข็งต่อหน้าคุณ เวลามีปัญหามีความเครียดอะไรไม่เคย ที่จะพูดให้คุณฟังเลยคุณก็เลยไม่รู้ ว่าเขามีปัญหาอะไรเครียดอะไร แต่เขากลับไปเจอคนที่แบบ เหมือนสามารถจะดูแลเขาได้เอาใจใส่เขาได้ คือเขาต้องการให้คุณเห็นว่าเขาเข้มแข็ง ทำไม แต่กับนะมือที่สามทำไมเขาถึงทำตัวอ่อนแอมาดูสิ กับมือที่สามเขาแสดงออกพฤติกรรม นิสัยยังไงนะคะ กับมือที่สามเขาแสดงออกพฤติกรรมนิสัยยังไงทำไม กับคุณเขาดูเข้มแข็ง ดูดุดัน ดูเหมือนกับว่า The Emperor เนี่ย ก็ค่อนข้างที่เอาแต่ใจตัวเองนะแต่ว่าคือแบบมีอีโก้ไงมีความที่แบบไม่อยากจะให้คุณดูถูกเขา กับมือที่สามเขาแสดงออกยังไงคะ กับมือที่สามนะคะ เขาเหมือนกับ น่าที่จะรู้ว่ามือที่สามเนี่ยเป็นคนจิตใจดี นะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานเขาต้องการได้รับความรักความเอาใจใส่จากมือที่สามเขาเห็นว่ามือที่สามเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แบบเหมือน เป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างมีเงินมีทองนะคะเขาก็เลยใช้ความรัก ใช้เสน่ห์ของเขา หว่านเสน่ห์ให้มือที่สามหลงรักเพราะว่ามือที่สามอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบปกป้องชอบเป็นสายเปย์นะชอบดูแลเอาใจอารมณ์นี้มือที่สามเป็นเหมือนกับ working woman อะดูรวยดูเก่ง ดูแบบมีอาชีพการงานที่มั่นคงนะคะ แล้วมือที่สามเนี่ยเป็นคนที่ชอบเหมือนกับแสดงออกว่า เหมือนมีเงินมีทองนะคะมีความร่ำรวยมีความสุขพร้อมที่จะเปย์ให้เขานะไปเจอสายเปย์นั่นเองนะก็เลยทำตัวแบบออดอ้อน เอาใจมือที่สาม นะคะทำให้มือที่สามเหมือนกับคิดว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเขาไม่มั่นใจหรอกว่าการที่เขาแสดงออกไปแบบนั้นเนี่ย มือที่สามจะหลงรัก จะปลื้มเขาไหม นะเหมือนมือที่สามก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ตัวของคนรักเก่าของคุณเนี่ย เป็นคนเหมือนกับขาดความอบอุ่นแล้วเขาก็ทำทุกอย่างให้มือที่สามเลยนะ ประมาณที่แบบว่าเหมือน เป็นลูกรักเป็นลูกแง่นะคะ ทำตัวติดแจเลยติดมือที่สามแจมือที่สามก็ให้การ ให้คำปรึกษากับเขานะคะให้ความรักให้เงินเปเงินเปทองอยากกินอะไรก็พาไปกินเปอะนะเป็นคนที่ควักกระเป๋าจ่ายความสุขให้กับเขาทุกอย่างเลย นะคะมือที่สามคือเหมือนกับใช้เงินหลอกล่อให้คนรักของคุณเนี่ยไปติดกับ นะคะประมาณนี้เหมือนกับคือ มือที่สามก็พร้อมเต็มใจที่จะเปย์ทุกอย่างให้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกให้มือที่สามเห็นเหมือนเขาพูดความจริงและมือที่สามก็เป็นคนจิตใจดีเป็นคนอ่อนโยนเป็นสายเปย์ด้วยนะเป็นคนที่แบบ เหมือนอาจที่จะไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่ เป็นคนขี้อ้อนแบบนี้ดูน่ารักน่าทะนุถนอม มาดูกันนะว่ามือที่สามเนี่ย ควบคุมเขาไว้ได้รู้จุดอ่อนของคนรักเก่าของคุณ มือที่สามรู้อะไรเกี่ยวกับจุดอ่อนคนรักของคุณนะคะ จุดอ่อนของคนรักของคุณนะคะที่มือที่สาม สามารถที่จะควบคุมเขาได้ คือเรื่องอะไรมาดูสิ เรื่องที่หนึ่ง จุดอ่อนของคนรักของคุณที่มือที่สามรู้ คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ชอบ กินชอบดื่ม นะคะเป็นคนที่รักสนุก แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบเที่ยวนะชอบ รักอิสระ ชอบ ของสวยๆงามๆนะคะชอบให้คนยกย่องสรรเสริญชื่นชม นะคะแล้วก็ชอบ การแสดงออกถึงความรักความเอาใจใส่เพราะว่ามือที่สามเห็นว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนขาดความอบอุ่นเหมือนลูกแง่เลยทำตัวเป็นลูกแง่ติดแม่อารมณ์นี้นะขี้อ้อนคนรักของคุณนะคะ ก็แบบทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าอ๋องั้น ฉันจะเปย์ฉันจะ รักเขาแต่เหมือนมือที่สาม เหมือนทำดีเพื่อหวังผลประโยชน์ในภายภาคหน้าเพราะว่าคิดว่าอาชีพการงานของคนรักของคุณเนี่ย น่าที่จะ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ สร้างอิทธิพล ให้กับมือที่สามนะคะคือประมาณที่แบบถ้าคนรักของคุณเป็นข้าราชการคนในเครื่องแบบเนี้ยมือที่สามชอบนะกลุ่มคนในเครื่องแบบกลุ่มคนที่แบบมีอาชีพการงานที่มีโอกาสที่จะทำให้มือที่สามเนี่ยได้เป็นคุณหญิงคุณนายในอนาคตข้างหน้านะคะมือที่สามก็เลยต้องเหมือนกับต้องควักกระเป๋าจ่ายนะคะซื้อความเชื่อใจซื้อความไว้ใจของคนรักของคุณไว้ก่อนนะคะคือตอนแรกคนรักของคุณคือแบบอาจจะไปแต่ตัวก็ได้นะ ไม่มีอะไรไม่มีสมบัติพัสถานอะไรแต่มือที่สามพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะให้คนรักของคุณเต็มที่เลยเพื่อที่จะหลอกล่อให้เขา อยู่นะคะมือที่สามเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับเรียกว่าใจป๋ามากๆนะช่วงแรกๆนะคะเหมือนเปย์เหมือนให้แหละแล้วคนรักของคุณก็น่าที่จะ รูปร่างหน้าตาดีหรือว่ามีเสน่ห์มีชื่อเสียงก็คน ไอ้มือที่สามมันก็เลยถูกใจคนรักของคุณนะคะ และมือที่สามรู้จุดอ่อนอะไรของคนรักของคุณ มือที่สามเหมือนกับว่า รู้และเขาเข้าใจจุดอ่อนของคนรักของคุณเหมือนเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดูใหญ่โตนะ และเขาก็เหมือนกับว่า เป็นคนที่ อีโก้เป็นคนที่บ้าอำนาจ นะถ้าเป็นกลุ่มข้าราชการคนในเครื่องแบบคือแน่นอนแหละ ต้องการให้คนยกย่องสรรเสริญในตำแหน่งหน้าที่การงานเคารพนะคะมือที่สามเนี่ยเหมือนคนรักของคุณนะแม้จะไม่มีเงินติดตัวมาเลยแม้แต่บาทเดียวแต่มือที่สามก็ยังให้ความเคารพให้ความยกย่องนะคะเรียกพี่ครับพี่ขาอารมณ์นี้ก็เลยทำให้คนรักของคุณนะมีความเหิมเกริมนะคะมีในเรื่องของอีโก้มีในเรื่องของคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงน่าเคารพนะสร้างความมีอีโก้ให้คนรักของคุณนะคะเหิมเกริมในตำแหน่งหน้าที่การงานนะยกยอปอปั้นใหญ่เลยไอ้มือที่สามเนี่ยปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ และ มือที่สามรู้จุดอ่อนคนรักของคุณว่าคนรักของคุณเนี่ย พยายามที่จะแสดงออกถึงความเข้มแข็งนะ ให้คนอื่นๆได้เห็นนะแต่จริงแล้ว คนรักของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ เจ็บปวดน้อยใจเสียใจหรือว่าเป็นคนที่แบบคือไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่าสร้างภาพให้ตัวเองดูดีต่อสายตาคนอื่นเพื่อที่จะให้คนอื่นเคารพยกย่องไอ้มือที่สามก็คือแบบ ยกยอว่า ประมาณที่แบบตำแหน่งหน้าที่การงานของคนรักของคุณโดดเด่นนะคะในอนาคตข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสร้างรายได้ ร่ำรวยไปในอนาคตข้างหน้าแหละเชื่อเธออย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจไปเลยอารมณ์นี้นะก็ยกยอปอปั้นคนรักของคุณนะว่า ทำต่อไปเธอนะแม้ตอนนี้จะไม่มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จแต่มือที่สามบอกว่าจะช่วยเหลือคนรักของคุณนะคะให้มีโอกาสดีๆนะคะแล้วก็สร้างชื่อเสียงนะก็ พูดคำพูดของมือที่สามเนี่ยทำให้คนรักของคุณคือแบบเหิมเกริมขึ้นไปอีกนะคะมีความที่เหมือนกับได้รับคำชมจากมือที่สามแล้วรู้สึกดี และ มือที่สามนะคะ เหมือนกับว่า จะไม่พยายามที่จะควบคุม คนรักของคุณปล่อยให้คนรักของคุณคิดหรือว่าพูดทำอะไรตามอิสระเลยอะคือแบบอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะอยากจะได้เงินได้ทองเนี่ยมือที่สามเปย์ให้หมดทุกอย่างเลย นะไม่ควบคุมความสัมพันธ์ไม่ต้องการความสัมพันธ์ใดๆนะคะจากคนรักของคุณเลยนะประมาณที่แบบว่าอาจจะเหมือนกับ อยู่ด้วยกันนะแต่ไม่แสดงความที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นภรรยาเป็นคนรักอะไรเงี้ยหรือว่าไม่พูดถึงสถานะใดๆ นะของ คนรักเก่าของคุณกับมือที่สามเลยไม่ต้องการนะคะแล้วก็ดูว่าคนรักของคุณเนี่ย จะทำยังไงถ้าแบบมือที่สามไม่ต้องการสถานะ นะประมาณที่แบบยิ่งทำให้คนรักของคุณแบบอยากจะแสดงออกว่าอยากจะให้มือที่สามเนี่ยเป็นภรรยาเป็นคนรักนะอยากจะเป่าประกาศแต่มือที่สามบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันไม่ต้องการฉันอยากคบกับเธอแบบนี้ต่อไปนานๆนะเดี๋ยวถ้าแบบประกาศบอกคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะแบบอยู่กันไม่นานเนี่ยนะคะคือมือที่สามเป็นคนที่แบบเหมือนเรียกว่าไม่ต้องการสถานะใดๆกับคนรักของคุณเลย นะคะเหมือนแอบคบแอบคุยนะคะแต่ก็อยู่ด้วยกันแหละทำให้คนรักของคุณมีความรู้สึกว่ามือที่สามเนี่ยดีจังเลยนะไม่ได้อยากจะตกไม่ได้อยากจะแต่งอะไรเลยประมาณนี้นะคะ และมือที่สาม รู้จุดอ่อนของคนรักของคุณคือรู้ว่าคนรักของคุณเนี่ย คือเป็นคนที่แบบน่าที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินสภาวะหนี้สินนะ แต่เหมือนกับว่า ทำตัวเหมือนเป็นคนรวยทำตัวเหมือนเป็นสายเปย์แต่ที่ไหนได้นะเอาเงินของมือที่สามนี่แหละ ไปเปย์ไปให้คนอื่นนะคะไปซื้อในเรื่องของ ชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มือที่สามไม่เคยว่าเลยนะ ไม่เคยว่าคนรักของคุณเลยว่าเอาเงินของมือที่สามไปเปย์ไปให้คนอื่นนะมือที่สามพร้อมเปย์เหมือนมีเงินเยอะมีทรัพย์สินเงินทองที่ดินเยอะอะไรเงี้ยทำให้คนรักของคุณมีความไว้เนื้อเชื่อใจว่ามือที่สามรวยมากๆนะแต่จริงแล้วอาจจะมีหนี้สินก็ได้ <laughs> ที่แบบปกปิดคนรักของคุณอยู่นะคะอันนี้ยังไม่รู้ และ มือที่สามนะคะ เหมือนกลุ่มจุดอ่อนของคนรักของคุณคือ เหมือนมองว่าคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน เพราะว่า เหมือนกับว่า มือที่สามน่าที่จะ เคยผิดหวัง นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เคยมีครอบครัวเคยแต่งงานเคยมีแฟนนะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเคยเหมือนกับว่า มือที่สามมันน่าที่จะ เคยมีปัญหาความรักนั่นแหละแล้วก็มีปมนะตัวเองก็เคยเป็นภรรยาตัวจริง แต่ชีวิตครอบครัวไม่สมหวังก็อาจจะเคยถูกแย่งชิงคนรักไป แล้วนะคะ มาเจอคนรักของคุณก็ประมาณที่แบบ เหมือนรู้ความลับ ของคนรักของคุณว่าเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวเนี่ยนะคะรู้สึกเหมือนเป็นปมในการที่กระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะอันนี้คือปมของมือที่สาม ที่เหมือนกับเคยผิดหวังในเรื่องความรักนะเคยถูกแย่งชิงไปแล้วก็มาแย่งต่อนะทำตัวเหมือนกับว่าคือ แก้แค้นอารมณ์นี้นะคะ คือประมาณเหมือนเป็นกรรมร่วมกันนั่นแหละ แต่คนรักของคุณไม่รู้ปมของมือที่สาม เผอิญเข้ามารักมาชอบมือที่สามนะมือที่สามก็ปนเปื้อเต็มที่เลยนะมีปมในใจ น่าที่จะเหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เหมือนไม่อยากจะให้คนรักของคุณมีชีวิตรักที่สมบูรณ์แบบนะก็เลยเข้ามาเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะเหมือนกุม ความลับของคนรักของคุณไว้ ไม่ต้องการให้ชีวิตครอบครัวของคนรักของคุณมีความสุขนะคะ และมือที่สาม จุดอ่อนของคนรักของคุณที่มือที่สามรู้เป็นในเรื่องของ ชีวิตครอบครัว คนรักของคุณเนี่ยต้องการที่อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นะคะ มีความสุขมีความสมบูรณ์แบบมีในเรื่องของการที่แบบ กินอยู่อย่างพอเพียง แล้วคนรักของคุณเนี่ยต้องการที่จะเหมือนกับว่า ได้รับคำยกย่องสรรเสริญจากคนในครอบครัวนะประมาณที่แบบว่าคือ ภรรยาคนรักเนี่ยจะต้องเหมือนกับเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนรักของคุณต้องการเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะไม่ใช่แบบเหมือน จะชอบให้ คุณ หรือว่าภรรยาสามีมาออกคำสั่งคือคนรักของคุณเนี่ยต้องการให้การสร้างครอบครัวของเขาคือเป็นไปในรูปแบบของการที่ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือกันและกัน นะคะไอ้มือที่สามมันก็เลยรู้ว่าอ๋อคนรักของคุณเนี่ยคือ อยากจะใช้ชีวิตครอบครัวที่สงบสุขนะคะแล้วก็อยากจะได้ภรรยาที่น่ารักนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนนิสัยน่ารักนะช่วยเหลือช่วยกันคิดช่วยกันทำอารมณ์นี้แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือน พูดคุยหรือว่าให้คำปรึกษาอะไรเขาไม่ได้ประมาณนี้แต่มือที่สามมันก็เป็นคนที่เหมือนกับช่างพูดช่างเจรจาช่างฉอเลาะไงคนรักของคุณก็เลยชอบ และมือที่สามรู้จุดอ่อนอะไรของคนรักของคุณ มือที่สามเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกสวยนะ เป็นคนที่มีจินตนาการ นะมีคำพูดที่แบบดูดี น่ารัก นะคะทำให้คนรักของคุณมีความรู้สึกว่าอยู่กับมือที่สามแล้วนะคะ โลกเป็นสีชมพูเพราะว่ามือที่สามมันแอบที่จะเหมือน ปิดบัง ความคิดชั่วร้ายไว้ในใจ คือมันทำดีเพราะว่าหวังผล มันพูดดีนะอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักเพราะว่าต้องการคนรักของคุณต้องการครอบครองคนรักของคุณนั่นเองถึงได้เปลี่ยนนิสัยของตัวเอง นะให้คนรักของคุณเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจนี่แหละคือสิ่งที่มือที่สามพยายามปกปิดตัวเองนะคะไม่แสดงออกถึงคำพูดที่ก้าวร้าว นะคะแล้วก็รู้จุดอ่อนของคนรักของคุณคือเหมือนกับว่าไม่ว่าคนรักของคุณจะโมโหโกรธไม่พอใจอะไรมือที่สามก็คือแบบรับฟังนะคะขะขาตลอดเวลาจะจ๋าตลอดเวลานะก็เลยทำให้คนรักของคุณแบบ ไปไหนไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคิดอยากจะกลับมาหาคุณก็กลับมาไม่ได้มีความสงสารมือที่สามเห็นอกเห็นใจมือที่สามเพราะว่าเขาทำตัวน่ารักทำตัวอ่อนหวานอ่อนโยนดีตลอดทุ่มเทเป ให้คนรักของคุณตลอดนะคะนี่คือจุดอ่อนที่มือที่สามคือแบบยอมอ่อนข้อให้คนรักของคุณแล้วทำให้คนรักของคุณคือแบบไม่กลับมาหาคุณอีกเลยนะคะ เนาะดูแบบ ต้องยอมทุกอย่างสงสัยอยากได้คนรักของคุณมากๆนะยอมแบบให้ทุบให้ตีนะยอมเปย์นะยอมขายที่ขายทางขายทรัพย์สมบัติให้คนรักของคุณเผาผลาญใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ <laughs> สงสัยจะรักกันมากนั่นแหละเขาเป็นเนื้อคู่กันก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปนะคะวิบากกรรมใดๆที่เคยสร้างไว้กับคุณนะคะก็นะมันเป็นส่วนหนึ่งอะ เราไม่ต้องไปอาฆาต นะเราก็คิดซะว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรานั่นเองฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ